นี้ผมก็จะมาสอน <coughs> Get Key นะครับ Get Key Arceus นะ นี่ครับ รอมันขึ้นครับ รอสักครู่ครับ นี่นะครับ เราก็จะขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็กด Get Key ไปแล้วครับ แล้วก็เข้า Discord นะครับ แป๊บนึงครับ ผมตัดไปหน้า Discord เลย ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ตรงหน้า Discord เลยนะครับ ก่อนแรกนะครับก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ เราก็กดรับยศนะครับ กดรับยศเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะให้ยศเรามา อันนี้มันจะเป็น Verify นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปจำข้างหน้านี้ก่อนนะครับ I B ฮะ เดี๋ยวนะ I B Z N N C นะครับ เขียนตามเลยนะครับ ไม่ ไม่ใช่เขียนตามผม เขียนตามนะ Z N N C ได้สิวะ อ๋อ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้มันยากเกิน อันนี้ C Y G M I M R C Y G M A M I นี่นะครับ ก็จะได้ยศแล้วนะครับ จะได้ยศมาเลยนะครับ นี่นะครับก็มาตรงบายพาสนะครับ ไม่ก็ตรงนี้ก็ได้ครับ ผมจะใช้ตรงนี้ดีกว่า R C U นี่นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ไปเลยครับ รอสักครู่ครับ อ๋ออ๋อไม่ใช่นี่ครับ อันนี้ครับ อันนี้ ลองอันนี้นะครับ รอสักครู่ครับ ให้มันเสร็จ เดี๋ยวผมตัดไปตอนมันเสร็จเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้า Arceus ดูนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปหน้า Arceus ตัดอีกละ อันหนึ่ง
เข้ามาแล้วนะครับ รอมันสักครู่ครับ สักครู่เดียว รอสักครู่ครับ แล้วกดเลือก เลือกไปเลยครับ เลือกอะไรก็เลือกของมึงครับ นี่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รันอะไรได้ปกติครับ จะรันอะไรก็เชิญครับ นี่นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย จูมั่ว